สวัสดีครับคุณคิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับคุณคิม
ครับผม
ในช่วงนี้นะครับคุณคิมช่วยประเมินนิดนึงครับทิศทางแนวโน้มของคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยแล้วกันนะครับว่าจะมีคนที่เข้าไปลงทุนในตลาดนี้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าจะเป็นยังไงครับหลังจากที่มีการประกาศของกรมสรรพากรออกมาแบบนี้ครับ
ครับจริงๆเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นความตั้งใจของทั่วโลกเลยนะครับที่อยากจะเก็บภาษีเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะฮะเนื่องด้วยเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศเองก็กระทบหนักนะครับแล้วพอดีอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยดันมาเฟื่องฟูในปีที่แล้วพอดีเนี่ยก็เป็นที่เพ่งเล็งของหลายๆประเทศนะครับส่วนตัวผมว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับการระยะสั้นเนาะความอารมณ์ของผู้คนเนี่ยอาจจะรู้สึกตกใจกับกลัวอะไรแบบนั้นนะครับแต่หากมองจริงๆแล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหรือบิตคอยน์เนี่ยมันใหญ่มากเป็นตลาดโลกเหมือนกับทองคำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเทรดกันทั่วโลกเนี่ยนะครับนั้น
ครับ
เรื่องของไทยคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบถึงราคาอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยว่าใครกระทบบ้างเนี่ยคือผมส่วนตัวผมมองว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ย ขั้นตอนการเก็บภาษีจะยังไงเพราะว่าคริปโตเคอเรนซีมันไม่เหมือนกับการเงินแบบดั้งเดิมที่มันสามารถกระจายศูนย์ได้นะครับโอนถ่ายออกนอกกระดานเทรดไทยไปต่างประเทศไปรอบโลกได้เลยหรือเก็บส่วนตัวได้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นการยากที่จะมาวัดผลว่าให้กำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นห่วงเรื่องของผู้ประกอบการไทยที่เป็นกระดานเทรดที่อาจจะถ้าถูกภาษีแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะแข่งขันกับต่างชาติยังไงด้วยนะครับแต่ในมุมของผู้นักลงทุนเนี่ยมีทางไปทางออกอะไรค่อนข้างเยอะไม่ได้น่ากังวลอะไรขนาดนั้นครับผม
งั้นแสดงว่าการที่เข้ามาซื้อขายถ้าจะพูดถึงการเก็บภาษีก็คงจะเก็บเฉพาะในส่วนของ คนที่ทำเป็นเทรดเดอร์ในเมืองไทยเท่านั้นถูกต้องไหมครับ
ครับผมก็ถ้าต่างประเทศผมต้องตั้งถามว่ามันจะต้องเก็บยังไงหรือว่าจะ track ยังไงนะครับถ้าเขาไม่ได้ขายเป็นเงินบาทไทยเข้ามาในประเทศอะไรแบบนี้ครับ
คงจะตรวจสอบเป็นยากพอสมควรอันนี้ก็ต้องรอดูความชัดเจนกันต่อไปนะครับถ้าเราจะพูดถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีสกุลหลักๆก็จะมีบิตคอยน์กับอีเธอเรียมแต่ว่าอยากให้คุณคิมฉายภาพเพิ่มเติมไปเพราะตอนนี้มีสกุลดิจิทัลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่น่าสนใจไม่แน่ใจว่าปีนี้มีตัวไหนยังไงหรือว่ามีสกุลไหนบ้างที่น่าสนใจน่าติดตามครับ
ที่จริงตลาดคริปโตในปีนี้นะครับค่อนข้างต่างจากหลายๆปีที่แล้วปี 2017 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในอดีตเนี่ยจะจำภาพจำคริปโตคือเป็นเหมือนสกุลเงินดิจิตอลนะครับเช่นบิตคอยน์สกุลเงินสกุลหนึ่งเนาะแต่วันนี้ตลาดคริปโตค่อนข้างแทรกซึมอยู่หลายอุตสาหกรรมมากมายนะครับเช่นการเงิน Decentralized Finance นะครับ NFT นะฮะหรือแม้กระทั่ง GameFi หรือ Metaverse ที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็มองว่าโอ้โหคำศัพท์พวกนี้เนี่ยเราเพิ่งได้ยินมาในปีที่แล้วเองนะฮะแต่รู้ไหมว่าปีนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายอาจจะเป็น fan token หรือเป็น social token ต่างๆนานาเนี่ยครับนั้นถ้าอยากให้จับตานะกลุ่มที่จะเข้ามาหน้าใหม่ที่มากขึ้นนอกจากเป็นประเทศที่เข้ามาซื้อบิตคอยน์แล้วในเมื่อปีแล้วเช่นเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยมีหลายบทวิเคราะห์มองว่าจะมีอีกหลายประเทศนะครับที่อาจจะนะฮะรับบิตคอยน์เป็น legal tender เหมือนเอลซัลวาดอร์ด้วยนะครับ
อืม
แล้วถ้าเรามองจริงๆเนี่ยตอนนี้มีโครงข่ายของ Bitcoin เยอะเช่นการ Payment Wallet นะครับหรือแม้กระทั่งตู้ ATM อันนี้ตู้ ATM นี่กระจายไปหลายประเทศแล้วนะครับอันนี้คือในฝั่งของ Bitcoin ดั้งเดิมเนาะแต่ที่น่าจับตาคือในฝั่งของ เงินใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นรายใหม่ที่จะเข้ามาในโลกของคริปโตเนี่ยนะครับผ่านทาง NFT DeFi หรือแม้กระทั่ง Metaverse GameFi เนี่ยนะครับแต่ในบ้านเราจะเห็นได้มีค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะอดีตค่ายเพลงเขาก็แบบว่าทำเหรียญของตัวเองขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งวงดัง
ครับ
BTS นะครับก็วงดังจากเกาหลีเนี่ยก็มีการให้แพร่มๆว่าจะเปิดตัว NFT นะฮะ Justin Bieber ต่างๆนานาดังนั้นในปีนี้อาจจะเห็นพวก Entertainment นะครับวงการบันเทิงนะฮะหรือวงการแบบว่าสถาบันการเงินใหม่นะครับแล้วก็แบรนด์ต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาเช่น Adidas Adidas นี่ก็เริ่มเข้ามาจากทางผ่านทาง
อืม
NFT อย่างเงี้ยดังนั้นถ้าในไทยอยากให้จับตาว่าจะมีแบรนด์อะไรเข้ามามากขึ้น
ครับ
co กับโปรเจกต์ DeFi หรือว่าโปรเจกต์ NFT เนี่ยมากขึ้นจะเห็นชัดง่ายขึ้นครับ
อย่างนี้เราควรจะดำเนินการยังไงดีครับในการที่จะลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีที่มีความเกิดใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายแบบนี้นะฮะ
คือพอมันแตกไปหลายอุตสาหกรรมเนี่ยหลายคนอาจจะใช้ความชอบของตัวเองในการลงทุนได้มากขึ้นนะครับถ้าบางคนเป็นคนชอบงานศิลปะเนี่ยอาจจะลองดูในพวก
ครับ
NFT นะครับชอบนางแบรนด์ชอบทางศิลปินเนี่ยอาจจะมองดูในมุมของเป็น fan token อะไรเงี้ยก็เริ่มมีคำว่า fan token เกิดขึ้นกันเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจตัวนั้นมากแต่เรามองถึงเรื่องของโครงสร้างเนี่ยครับก็ดูว่าโปรเจกต์อะไรคริปโตตัวไหนที่ทำเกี่ยวกับโครงสร้างพวกนี้ให้โปรเจกต์
ครับ
NFT หรือ GameFi Digital Finance เนี่ยมา run ข้างบนเขาเนี่ยครับก็จะมีโปรเจกต์เหล่านี้อยู่เหมือนกันเช่นตัว Ethereum นั่นเองครับ
ครับผมครับนี่คือคำแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นก่อนลงทุนก็ศึกษาข้อมูลกันแล้วกันนะครับหรือว่าอาจจะลงทุนเพราะความชอบแต่ว่าถ้าจะไปหวังผลกำไรอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่รับได้นะครับขอบคุณมากครับคุณคิมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับสวัสดีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ